สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตไอเดียของผมที่ผมปั้นมาเนาะ วันนี้ก็อัพไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเกียร์พวกนี้เพราะวันนี้วันเสาร์นะครับก็เลยอัพหมดแล้วนะ ส่วน สำหรับ Ranger ก็มีเท่าเดิมเลยนะไม่ได้เปิดเพิ่มนะ ก็คือเพชรก็ไม่ได้เปิดเพิ่มเปิดแต่ตั๋วนะ ในตั๋วก็จะทำภารกิจนี้เดี๋ยวก็ได้มาอีกนะ ตั๋วมันได้เยอะนะเนี่ยดูเดียวได้สิบห้ายี่สิบอย่างเงี้ย ส่วนนี้ก็ค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็ได้อีกนะครับ วันนี้ก็ปั้นไปเรื่อยแล้วก็พยายามอัพครับพยายามอัพอันนี้ให้ได้นะ อันนี้ผมขาดแค่อันเดียวก็คือ อยู่ในห้องทดลองนะอีกห้าชั่วโมงก็ประมาณ ประมาณบ่ายๆเดี๋ยวผมก็มาดูอีกรอบนะครับบ่ายสามบ่ายสี่อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบ แล้วก็อัพได้แล้วนะ อัพเสร็จปั๊บเราไม่ต้องงกกบเรายัดเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เปิดเกียร์ต่อครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ แล้วก็มาดูกันนะว่ามันจะได้หรือเปล่านะ นี่ก็ภาวนาให้มันออกแปดดาวนะโอ้โหห้าดาวล้วนเลยอ่ะ น่าจะห้าดาวหมดเลยมั้ง โหได้ครีมมาก็ไม่ค่อยดีใจนะครับอันนี้ <laughs> ไม่เกียร์ลีโอนาร์ดอะแต่มันก็โอเคไหมก็โอเคนะออกมาได้ก่อน ตอนนี้ผมเปิดไปทั้งหมดอืม กี่รอบแล้วเนี่ย เก้าแล้วนะขาดอีกหกก็ก็ จะจบจบแล้ว <laughs> จบเกียร์นะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้ไต่ลีกด้วยนะครับอันนี้ เดี๋ยวก็สลับเอาเกียร์ปืน ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะเจ็ดดาวอ่ะยังดีอ่ะแต่ว่าคือโอกาสออกเจ็ดดาวตัวนี้มัน เยอะนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะเพราะว่าพอมีเกียร์แปดดาวมา เกียร์เกียร์เจ็ดดาวมันก็โดนโละไปด้วยนะครับเดี๋ยวดูอัตราการออกนะ เจ็ดดาวสองแปดดาวหนึ่ง อืมก็ถือว่าเยอะไหมเหรอก็เพิ่มจากเมื่อก่อนใช่ไหมเฮ้ยหรือว่าเท่าเดิม เท่าเดิมไหมใช่ไหม เออเมื่อก่อนเจ็ดดาวมันก็สองเปอร์เซ็นต์นี่นะ แต่อันเนี้ย โอ้โห ศูนย์จุดสองเจ็ด เลย โอ้โห ศูนย์จุดหนึ่งแปด <laughs> โอ้โห แต่ก็ถือว่ายังดีที่ได้เจ็ดดาวมานะเดี๋ยวผมก็สลับเกียร์แล้วก็ไปเล่น พี วี พี ต่อนะเดี๋ยวอัปเดต stat หลักสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ นี่ก็เวล S แล้วนะครับ ก็ถึงด่านสองร้อยห้านะนี่ก็ไม่ได้ไต่ต่อนะขี้เกียจนะครับไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราไม่ต้องรีบไต่แล้วนะอันนี้ก็คือไม่มีผลอะไรแล้วนะครับพอเราถึงด่านนี้ปั๊บเราปลดล็อกไอเทมปั๊บก็โอเคแล้วนะครับ ไม่ต้องไต่ต่อแล้วนะส่วนอัปเกรดนี่ก็ควรอัพนะอัพแร่ อัพแร่ อ่าฮะ ส่วนที่เหลือปล่อยไว้ก่อนนะครับตอนนี้ก็อัพอัพ เอาไปสักสิบแล้วกันนะ ที่เหลือก็ลงแร่นะครับอันนี้ก็ ลงอันนี้ก็ ควรอัพไปหน่อย สักสิบแล้วก็อันนี้ก็ลงแร่หมดเลยนะ เอ่อห้าสิบแล้วกัน โอเค แล้วสำหรับเศษพิเศษผมก็เคลียร์หมดนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาเคลียร์ต่อนะอันนี้นะ เดี๋ยวไปดูซิมีไหมโอเคมีมีมีโอเคผมผมอันนั้นได้ผมอันนั้นได้ โอเค นี่คือผมก็คือ สู้บอทมันไม่ได้นะบอทมันโหดนะ ผมลองไปสู้สักสักตัวแล้วนะ น่าจะยากอยู่มั้ง จะจัดทีมแป๊บหนึ่งนะ นี่ต้องไต่ลีกนะตอนนี้ต้องเริ่มเริ่มไต่ลีกได้แล้วนะครับ เดี๋ยวนะผมขอดูก่อนอันนี้อะไรอะไหวพริบ โอ้ไม่ค่อยไม่มีว่าอมตะนะคือถ้าเราจะสู้กับมันได้เนี่ยเราต้องใช้บัฟอมตะนะ เพราะว่าขีปนาวุธมันยิงไม่เข้าบัฟอมตะนะเราเราจะได้แบบว่าไม่โดนขีปนาวุธยิงตายนะ แต่ผมว่าผมจะปั้นโคนี่นี้มาด้วยเหมือนกันนะไว้ก่อนแต่ว่าแร่มันเยอะเฉยๆนะเนี่ย ปั้นขึ้นมาได้อยู่ เดี๋ยวค่อยแล้วกันใช้สองตัวหลัก คีย์หลักก่อน ลองดูนะครับ ใช้ไอ้สองตัวนี้ไอ้ตัวหนึ่งเอามายืนขีปนาวุธ น่าจะได้นะคิดว่า โอเค งั้นก็กดออโต้แล้วก็เรียก โอเค เออผมไม่ได้ใส่เกียร์ให้ไอ้ตัวลูกน้ำด้วยนะ น่า อือหืออันนี้ผมก็ปั้นมาพอประมาณนะมันก็มีเลือดพอที่จะยืนขีปนาวุธได้บ้างนะนี่ก็คือโดนไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมต้องใส่รองเท้าให้ลูกน้ำอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูเกียร์ก่อนว่ามีไหม ให้มันวิ่งมาเร็วๆมารับขีปนาวุธนะแล้วก็ให้ให้ไอ ไออะไรนะ ชิเงโตะว่าชื่อชื่ออะไรไม่สักอย่างนะ <laughs> จำชื่อตัวละครเอกไม่ได้นะก็เอามารับขีปนาวุธนะ เรื่อยๆนะเรื่อยๆตอนนี้ก็เล่นไปเร็วยาวครับ อันนี้เราก็ ตอนแรกๆมันจะเจอลีกประมาณนี้แหละนะครับเจอแต่บอทนะถ้าเราแรงศูนย์นะเดี๋ยวก็เจอคนแล้วนะผมคิดว่า ไป โอเค ได้มาแปดสิบแต้ม โอเคนี่เจอคนแล้วผมขออนุญาตจัดทีมป้องกันเลยแล้วกันนะ เผื่อมีคนมาตีนะก็จะได้แบบว่าได้แต้มเพิ่มด้วยนะ อันนี้ลูกน้ำ กับอันนี้ ผมขออนุญาตหาเกียร์ใส่ให้ลูกน้ำหน่อยแล้วกันเนาะรองเท้าใส่ไปเลย จะได้เอามาเร็วๆหน่อยนะ เฮ้ยเงินหมด ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยไปลงต่อ อ๋อ กระเป๋าไปก่อนก็ได้เดี๋ยวดูกระเป๋าค่าที่มัน โอเคเนี่ย ส่วนนี้เดี๋ยวก็เอาเกียร์ปืนมาใส่ให้แล้วกันนะ ให้ปืนผมมาใส่ให้อันนั้นดีกว่าโคนี่ เดี๋ยวปั้นขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะครับ มา เดี๋ยววันนี้ก็ไต่ลีกไปก่อนเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ น่าจะไปถึง เงินสองได้อยู่นะคิดว่านะครับ ตอนนี้ก็เอาแค่เงินก่อนนะ ยังไม่ต้องไปซีเรียสเยอะ นี่เอาลูกน้ำออกมายืนยืนรับ รับสหบาทา นี่ ออกมาตายนะ ลูกน้ำ เอาวิ่งมารับ รับแป๊บหนึ่ง แล้วก็ตุย ลูกน้ำยืนระยะยืนมันก็ใกล้ ผมว่ามันก็ดีอยู่นะลูกน้ำเนี่ย ใช้ก็ใช้ใช้งานก็โอเคนะ ได้สลับตัวตัวสายฟรีนะ ผมว่าก็โอเคนะเนี่ย เอามายืนระยะได้เห็นไหม เอามาชนใกล้ได้ ผมว่าผมจะปั้นขึ้นมาอยู่ เอามาใช้ก่อนนะ ไม่มีตัวชน มา ชนะยาวๆครับช็อตนี้ โอเค เรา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 พ้น เราพ้นไอ้บอทแล้วนะครับ เราพ้นไอ้บอทมาละ เราก็สบายหน่อย แล้วก็ปั้นยาวครับ ใส่ พี วี พี ละ โชว์ เรียบร้อย นี่ถ้าเราชนะแบบ no item ก็จะได้คะแนนเพิ่มเลยนะ ก็ ถ้าไปไม่ได้ก็ no item ได้ก็ no ไปเลยนะ อันนี้ก็รีได้นะ อันนี้มันรีได้นะ เราไม่ต้องแบบว่า หาฝืนตีทีมที่เราไม่ไหวอยู่แล้วนะ เฟลยูอย่างนี้ก็ข้ามผ่านก็ได้นะ เราไม่จำเป็นต้องรีบไปสู้กับพวกเขานะ เดี๋ยว late game เรามาเราตบหมดอยู่ดีนะครับ ตอนนี้เราก็ ทำเท่าที่เราไหวไปก่อนนะครับ เกียร์เราแน่นๆเลยครับตอนนี้ นี่เกียร์แน่นๆแน่นๆจุกๆแน่นๆนะ เกียร์เจ็ดดาวตอนนี้มีกี่อันแล้วอะ สาม ใช่ไหม มีสามอ่าขึ้นมา ไต่ยาวๆนะครับวันนี้ เมื่อกี้มีออต้าหลายตัวไม่รู้ไหวป่ะนะ ลืมแบบว่าลืมรีเลย ไม่เป็นไร ไม่พอๆกันนะได้อยู่ เฮ้ย อ๋อ ได้อยู่ วายวายวายต้องใช้แล้วครับ เดี๋ยวป้อมบึ้มนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราได้ตีป้อมก็โอเคอยู่ ต้องใช้เทพแบบมั่วทรงละ ต้องต้องรีบปิดบ้านเขานะ บ้านเขานะตีป้อมป้อมทีเดียวบึ้มนะครับ บึ้ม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  บึ้มบัมซัมแบ้น้องบึ้ม โอ้โหตี Overlord ไม่เข้าเลยนะครับ Overlord เฮ้ย Overlord น้อง โอ้โห ธาตุไฟปั๊บตีไม่เข้าเลย โหเรียบร้อยครับน่าจะแพ้ครับ โอ้โหซวยละไม่น่าจะรีนะผมน่าจะรีทีมนะเมื่อกี้ไม่น่าเลยเออไม่น่าห้าวเออแตก แพ้เราเสียแต้มน้อยอยู่นะ อันนี้ก็ เสียแปดนะแต่เราเสียเสีย win rate นะครับอันนี้ก็ นี่เราใช้ได้เลยนะขนนกพิเศษตรงนี้นะครับเราไม่ต้องงกนะเราใช้เลย เราไต่ลีกได้แล้วนะตอนนี้ โอเค เวลยูขี้เกียจไปเจอขีปนาวุธนะเราเอาที่เราไหว เวลเวลแบบเวลตัวเดียวเลขตัวเดียวอย่างเงี้ยก็โอเคนะ เนี่ย เพราะว่าแรกเขาจะน้อยนะเขาจะปล่อยตัวไม่ค่อยได้ นี่เอาลูกน้ำไปทน เอาลูกน้ำไปทน นี่ปั๊มบึม นี่ค่อยๆครับค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะตอนนี้ เดี๋ยวพอถ้าผมทำไอ้ไอ้ตัวนี้เนี่ย ได้เมื่อไหร่ก็สบายแล้วครับ เออผมลืมใช้ตัวตัวบอสเลย ป่าง ป่าง เออแต่มัน มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะเนี่ยยิงยิงตัวธาตุไฟไม่เข้าเลย โหนี่ไม่เข้าจริงนะเนี่ย โหกว่าจะเข้ากว่าจะตาย โหแต่ยิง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 นี่หายเหมือนกันนะครับเนี่ยยิงยิงหายยิงหาย ยาวๆครับ นี่เวล L ก็ไม่ต้องไปสู้เขานะครับเวล U ก็ผ่านๆไปก่อนนะ โอเค เวล M นี่เราพอได้นะครับเวล M พอได้ แต่เวล U นี่เราไม่ไหวนะเราอย่าไปฝืนทน นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน นี่ตึง เดี๋ยวรอผมไปสลับเกียร์ก่อน ยิง เรียบร้อย ตูม โอเค อ่า ที่ทีมนี้ก็สู้ได้แต่ผมไม่อยากเสี่ยงอ่ะผมรีได้ผมก็รีเลยแล้วกัน เวลยูแล้วก็อย่าไปเสี่ยงเลย โอ้โห Why หมดเงิน นี่มีเงินในหกแสนมาดิ รียับยับนะครับ โอเคทีนี้ เนี่ยเรารีรีจนเจอทีมแบบนี้ก่อนนะครับ เราเรารีบขึ้นไปประมาณเงิน เงินสองก่อนนะตอนนี้ ลาก่อนน้อง ฝันดี ฝันดีครับน้อง ลาก่อน ตูม โอเค เดี๋ยวผมค่อยไปไต่นอกรอบแล้ว อันนี้ผมขึ้นละ เดี๋ยวก็ไปหาเพชรเพิ่ม โดยการอัพเวล สักนิดหน่อย อ่า โอเคครับ น่าจะหมดแล้วครับสำหรับคลิปนี้ น่าจะประมาณนี้ อัปเดตให้ดูนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอัพอันนี้ขึ้น แล้วก็ไปสลับเกียร์นิดหน่อย แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ day สาม ไว้เจอกันใหม่ day สี่ครับ สวัสดีครับ